สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหา ที่อาจจะเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ในบางยี่ห้อบางรุ่น ที่มีอะไหล่อยู่ตัวหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าไดโอดนะครับ ในการสอนหลักสูตรช่างจักรยานยนต์ของครูเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย ครูจะสอนอยู่2หลักสูตรคือหลักสูตรเครื่องจักรยานยนต์ ตรงเนี้ยคือเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยไปผ่าเครื่องถอดประกอบเครื่องล้างคาบูถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำยาหม้อน้ำ ทำคลัตช์ทำเกียร์ตั้งวาล์วตั้งโซ่ timing อะไรประมาณนี้ได้เพราะเน้นไปที่เครื่อง กับอีกหลักสูตรหนึ่งก็คือไฟฟ้าจักรยานยนต์นะครับ ครูไม่ได้สอนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับสอนไฟฟ้าที่เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ทั่วๆไป ระบบจุดระเบิดไฟชาร์จไฟแสงสว่างแต่ไฟเลี้ยวไฟเบรกเกน้ำมันอะไรพวกนี้ แล้วก็สอนเรื่องส่งกำลังงานโซ่สเตอร์สายพานโช้คนะครับ ขึ้นล้อปะยางงัดยางแผงคอนี่ประมาณนี้ นะฮะ ทีเนี้ยในหลักสูตรไฟฟ้าจักรยานยนต์เนี่ย สิ่งที่ครูอยากจะเห็นนักศึกษาเขาได้ ก็คือนักศึกษาเนี่ยสามารถอ่านวงจรไฟฟ้าได้ นะครับเพราะการอ่านวงจรไฟฟ้าได้เนี่ยมันจะทำให้ตัวนักศึกษาเนี่ยหรือตัวผู้เรียนเนี่ย ไปพัฒนาไปต่อยอดตัวเองได้ นะครับแต่นักศึกษาโดยส่วนใหญ่ที่ครูเจอเนี่ย นะต้องบอกเลยนะเขาเรียกประเภทอะไรนะครับจับจดเนี่ย อะไรที่มันยากลำบากคือกูไม่เอาเขาอยากจะได้อย่างนี้ครับเดี๋ยวครูขอขยับกล้องเนี่ย เขาอยากจะมาถึงเนี่ยแล้วเขาอยากจะได้ที่ครูทำอย่างเงี้ย โค้ดสีสายไฟ Honda Wave 100ใช้ระบบจุดระเบิดแบบ AC CDI มีสายสวิตช์กุญแจ4เส้น แล้วเขาจะให้ครูเนี่ยเฉลยอย่างนี้บอกเลยว่า ขดลวดจุดระเบิดนะ ภาษาไทยคือสีดำคาดแดงนะ ภาษาอังกฤษคือ BL/R เนี่ยก็อยากจะได้ให้ครูทำอย่างเงี้ย เหมือนทำบะหมี่สำเร็จรูปให้เขาไปหมดทุกอย่างเลย ครูบอกเลยว่าครูเองเนี่ยคือครูยังไม่มานั่งทำทุกรุ่นเลย แต่สิ่งที่ครูอยากจะให้เขามากกว่าเนี่ยคือตรงนี้ครับ ให้เขาอ่านวงจรให้เป็น เพราะถ้าเขาอ่านวงจรเป็นเมื่อไหร่นะครับความกระจ่างมันจะเกิดอีกเยอะ สามารถต่อยอดพัฒนาตัวเองไปสู่ที่จุดที่มันสูงกว่าช่างคนอื่นๆต่อไปได้ แต่โดยส่วนใหญ่คือไม่เอาครับคือกูอยากจะเอาแค่เนี้ย พอเวลารถมีปัญหาปั๊บไปต่อไม่ถูกแล้วเพราะตรงนี้มันบอกแค่สีแต่ไม่รู้ว่ามันมายังไงมันต่อไปไหนอย่างไร นะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเนี่ยเวลามาเรียนเนี่ยนะครับก็จะมีวงจรไฟลักษณะอย่างนี้ใช้สอน สักครู่นะ เดี๋ยวครูเปิดก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง ทีนี้มาดูตรงนี้ หนึ่งในวงจรที่ครูจะต้องสอนเขาเนี่ยนะครับนะก็คือ วงจรของรถ Honda Nova Sonic แล้วครูจะสอนรุ่นที่มันเป็นตัวสตาร์ทมือ แล้วในตัวสตาร์ทมือเนี่ยก็จะสอนให้นักศึกษาเนี่ยรู้จักกับอะไหล่ตัวหนึ่งมันมีชื่อเรียกว่าไดโอด เนี่ยนะครับไดโอด ทีนี้ในวงจรเนี่ยมันใช้เป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ ฝึกให้เขาอ่านวงจร ให้เขาคิดให้เขาวิเคราะห์ ว่า อุปกรณ์ตัวเนี้ยมันชื่ออะไร มันทำหน้าที่อะไร ถ้ามันเสียมันจะมีผลอย่างไร ถ้าคนที่มาเรียนและทำอย่างที่ครูบอกได้นะครับจบออกไปเนี่ยระบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่น่ากลัวอย่างที่คิด แต่ส่วนใหญ่คือไม่เอาครับ โอ้ยผมปวดหัวครับดูแล้วยั้วเยี้ยไปหมดเลยไม่เอาครับคือจะเอาเฉลย ทั้งที่ในวงจรเนี่ย มันคือลายแทงขุมทรัพย์ดีๆนี่เอง เนี่ยบอกทั้งอุปกรณ์สวิตช์แต่ละจุดว่าต้องต่ออย่างไรบอกโค้ดบอกรหัสสีมาให้ ไม่เอามันยากดูแล้วปวดหัวตาลายมองไม่เห็นสายตาไม่ดี ข้อแม้ยุบยับเลย แต่อยากจะได้ความรู้อย่างเต็มที่ ครูก็บอกเขาต่อไปว่าไอโซนิกเนี่ยนะ มันมีแค่ไดโอดอยู่แค่ตัวเดียว แต่ในรถบางยี่ห้อบางรุ่น อย่างแฟนทอม นี่นะ Honda Phantom ซึ่งเวลาครูสอนเนี่ย โรงเรียนก็ไม่ได้มีรถทุกยี่ห้อทุกรุ่นเอามาสอนนักศึกษาหรอก แต่จากประสบการณ์ที่ครูทำงานเนี่ยบริการชาวบ้าน service ให้ชาวบ้านเขาเนี่ยหรือบริการประชาชนเนี่ย แล้วจากการที่ศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครูก็เรียนของครูไปเรื่อยๆนะไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นที่หนึ่งเป็น number one อะไรนะครับเราก็เรียนรู้ของเราไปตามที่เราสะดวก ครูก็บอกนักศึกษาว่า ในรถ Honda Phantom เนี่ย มันมีไดโอดมากกว่า1ตัว ทีเนี้ยบางคนเขาไม่เคยเห็นเขาไม่เชื่อ เพราะเขามักจะคิดว่าครูเนี่ยชอบพูดโอเวอร์ชอบโม้ชอบขู่ให้กลัว มันจะมีอะไรเยอะแยะ คือเขาไม่เชื่อเราอยู่แล้วเขาไม่ได้ศรัทธาในตัวเราอยู่แล้ว แต่บางคน เขาเชื่อเขาศรัทธาในตัวเราครูบอกว่ามี5ตัวอย่างเงี้ยคือเขาก็เชื่อแล้วเขาก็จะไปศึกษาเรียนรู้ นะครับ ก็เผอิญว่า มันมีรถ Honda Phantom คันเนี้ย ที่ว่ามันมีปัญหามาเนี่ยแล้วเขามาให้ครูเนี่ยล้างคาร์บูเรเตอร์เช็คระบบไฟใส่ไอ้พนักพิงหลังเพื่อจะไปขนส่งไปโอนเนี่ย เอามา ครูก็เลยเอามาให้นักศึกษารอบเช้ากับรอบค่ำเนี่ยดูว่ามันมีไดโอดหลายตัวจริงไหม เดี๋ยวครูนับให้ดูนะครับนี่นะฮะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มี5ตัว นะ มันมีตั้ง5ตัวแล้วครูก็ร้องเพลงเหมือนสมัยเราเรียนอะไรนะลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดอ่ะ พวกเราเรามาชุมนุม มันมาชุมนุมกันตรงนี้ตั้ง5ตัว แล้วแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะต้องไปควบคุมวงจรหรืออุปกรณ์อะไรของมันต่างหากมากมายเยอะแยะเลย เดี๋ยวครูเอามาให้ดูแค่1ตัว นะครับแล้วจะได้เข้าใจว่าทำไมครูพรเทพเวลาสอนไฟฟ้าเนี่ย ถึงพยายาม เสียงแหบเสียงแห้งมาชี้มาอธิบายอยากให้นักศึกษาอ่านเป็นแต่ตัวนักศึกษาบอกไม่เอาอยากได้แบบ1แผ่น1แผ่นแล้วทำได้ทุกรุ่นเข้าใจเก็ตทุกรุ่นครูบอกเลยฝันไปเถอะครับ นะมันก็ได้แค่กระดาษ1แผ่นแต่คุณอ่านวงจรไม่เป็น เอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนาตัวเองต่อไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยเป็นคนสตาร์ท คลิปก่อนหน้านี้คือครูบอกแล้วนะครับว่าในกรณีที่เป็นรถที่มีเกียร์มีคลัตช์มือเนี่ย เวลาในสภาพปกติเนี่ยเราจะสตาร์ทเนี่ยคืออยู่ตำแหน่งเกียร์ว่าง แล้วเราสามารถสตาร์ทมือติดได้เลยถ้าระบบปกติไม่มีอะไรเสียหายอ่ะให้พี่ปุ้ยพิสูจน์หูถอยมาไกลๆ ใช่ไหมฮะอ่ะดับเครื่องครับ มันก็ติดเป็นปกติ ทีนี้ในกรณีที่มันไม่ได้อยู่ในเกียร์ มันไม่ได้อยู่ในเกียร์ว่างจะเป็นเกียร์อะไรก็ช่างหัวมัน ครูก็บอกแล้วว่าถ้ารถมันไม่ได้อยู่ในเกียร์แล้วอยู่ดีๆเนี่ยเรามาสตาร์ทตัวเนี้ยมันจะไม่ติดใช่ไหมครับ มันก็ต้องทำไมครับ
กำคลัตช์
บีบคลัตช์กำคลัตช์ แล้วคลิปก่อนหน้านี้ที่ครูทำให้ดูเนี่ยไอ้รถคันเนี้ยบีบคลัตช์กำคลัตช์สตาร์ทไม่ติด
ไม่ติดเลย
แล้วก็สงสัยว่าสวิตช์ตัวเนี้ยไม่ต่อวงจรพอตรวจสอบแล้วมันต่อวงจรตลอดเวลา นะแต่มันก็ไม่ติด เจ้าของเขาไม่ได้สั่งให้เช็คต่อเขาบอกว่าเขาเอาแค่นี้โอเคนะ ครูให้พี่ปุ้ยเปิดสวิตช์แจอีกทีหนึ่ง สตาร์ทมือ ดับเครื่องครับเครื่องยนต์ติด เดี๋ยวจะบอกว่าครูมาแอบสตาร์ทตีนหรือเปล่ามันมีที่ไหนมันไม่มีนะครับแฟนทอม200มันไม่มี
ไม่มี
ครูมาสมมติต่อ ในไดโอด5ตัวตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีอยู่1ตัว ที่มันจะทำหน้าที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการสตาร์ทมือ ครูไม่ได้ไปยุ่งกับตัวอื่นเลยนะครับครูเอามาแค่1ใน 5นะครับ1ใน5เดี๋ยวครูนี่นะครูดึงตัวนี้ออกนี่นะตัวอื่นครูไม่ได้ยุ่งนะ ดึงตัวนี้ออกมาตัวเดียวปั๊บ สมมุติว่า มันเสีย มันหายมันหลุด แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูโพสถามอย่างเดียวครับไม่คิดจะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ตัวเดียวนะครูไม่ได้ยุ่งตัวอื่นนะนี่ยังเหลืออยู่อีก4ตัว พี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟเกียร์ว่างติดไหมครับ
ติด
ติด พี่ปุ้ยสตาร์ทมือ
เงียบ
เงียบ
ไม่มีอะไร ไม่มีตึกตักตึกตักอะไรเลยเงียบสนิท
ครูก็ถามเลยครับไอสิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยกระดาษหนึ่งแผ่นที่เฉลยไปเนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจุดระเบิดสีอะไรเนี่ยมันช่วยอะไรคุณได้ไหมครับตอนนี้
ไม่ได้แล้ว
มันช่วยไม่ได้ ปิดสวิตช์แจก่อน
ครับจ้ะ
เขาบอกว่ารับเป็นที่ปรึกษาเขาปรึกษาคุณได้ตลอดเวลาไหมครับ
ไม่
ไอคนที่รับเป็นที่ปรึกษาเขาไม่ต้องไปทำมาหากินเหรอครับ
เขาหลับเขานอน
เขาจะมาคอยรับฟังปัญหาคุณตลอดเหรอ ถูกปะ
ใช่จ้ะ
มันก็ต้องทำไมครับอัตตาหิอัตโนนาโถครับ
ช่วยตัวเอง
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไปถามเขามากๆเขาอาจจะเอาเราเป็นนินทาลับหลังก็ได้ ทางที่ทีแรกบอกว่ารับเป็นที่ปรึกษาจ่ายค่าครูค่าอะไรให้ แต่พอถามบ่อยๆเข้าเหมือนคุณไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเอง เขาอาจจะเอาไปบ่นก็ได้โอ้ช่างปุ้ยแม่งถามอีกละ สอนไปบอกไปไม่รู้จักจำเลย ตอนเขานินทาคุณไม่ได้ยินหรอก ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
ไม่ได้ยิน
โอเคนะ เดี๋ยวครูกลับมาตั้งตรงนี้นะครับ ที่ครูถืออยู่ในมือตัวเนี้ย เขาเรียกว่าไดโอด พี่ปุ้ยนั่งดูให้ด้วยว่ามันเห็นชัดไหมมันอยู่ตรงกลางเปล่าเขาเรียกว่าไดโอด ทีเนี้ยครูเวลาสอนนักเรียนเนี่ยคือครูจะบอกว่าขั้นแรกเนี่ย ถ้าคุณอยากจะรู้จริงเป็นช่างที่ดีเนี่ย คุณควรจะต้องรู้ก่อนว่าอะไรตัวเนี้ยชื่อที่มันเป็นมาตรฐานเป็นสากลเนี่ยมันคืออะไรครูก็สอนแล้วไงไดโอด
ไดโอด
แล้วเคยมีนักศึกษาอยู่รุ่นหนึ่งแกอายุเยอะมากกว่าครูจำชื่อแกแม่นเลยครับแกชื่อพี่บรรจุ นะ ตอนมาเรียนเนี่ยแกก็เรียกถูกนะไดโอดไดโอด ทีเนี้ยวันหนึ่งเนี่ย แกออกไปเปิดร้านแล้วแกเจอปัญหากับไอ้ตัวเนี้ย แกก็โทรศัพท์มาถามครูทั้งนั้นที่ครูบอกนะคือครูไม่ได้รับเป็นที่ปรึกษาให้ใครนะครับเป็นครั้งเป็นคราวก็พอตอบให้ได้ แกโทรมาถามครูว่าครูครับไดอูดมันเช็คยังไง ตอนครูสอนเนี่ยครูเรียกว่าอะไรครับไดโอด
ไดโอด
แต่ตอนแกจบไปแล้วเนี่ยและแกโทรศัพท์มาถามครูเนี่ยแกเรียกว่าตัวไดอูดครูก็งงเนี่ยไดอูดมันมีที่ไหนวะ ไดโอด มันทำหน้าที่อะไร ไดโอดมันทำหน้าที่อยู่สองอย่างคือแปลงไฟ AC เป็น DC กลับตัวของมันเนี่ยมันยอมให้ไฟเนี่ยผ่านตัวมันได้แค่ทางเดียวมันไม่ยอมให้ไฟเนี่ยไหลย้อนกลับ นักเรียนมาเรียนก็ต้องรู้ก่อนไดโอด หน้าที่สองอย่าง แปลง AC เป็น DC มันยอมให้ไฟเนี่ยไหลผ่านตัวมันได้แค่ทางเดียว รู้แล้วเก็บไปโม้ได้แต่เอาไปทำมาหากินไม่ได้หรอกครับ ครูก็ต้องสอนต่อว่า มันเช็คยังไงมันดีหรือมันเสีย เดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเช็คเพราะครูจะเป็นคนถ่าย เอาโต๊ะมาด้วยเลยครับ เอาโต๊ะมาด้วยนะครับ ครูพูดถึงไดโอดนะครูไม่ได้พูดถึงซีเนอร์ไดโอดนะครับเอาแค่ไดโอดพอ ไดโอดเนี่ยมันจะมีขาอยู่สองขา วิธีการตรวจสอบนะครับให้เราปรับมิเตอร์ไปที่ R คูณ1R คูณ1เสร็จแล้วลองแตะสายก่อนนี่นะ เป็นการ test เครื่องมือเราก่อนว่าเครื่องมือเราเนี่ยไม่ได้เสีย
ไม่เสียครับครึ่งหนึ่ง
นะครับ จากนั้นคุณจำหลักการง่ายๆครับว่าการตรวจสอบไดโอดเนี่ยถ้าไดโอดมันดีเนี่ย วัด มันจะต้องขึ้นหนึ่งครั้งแล้วพอสลับสายมันจะต้อง
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น นะ ขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้ง ถ้าขึ้นสองครั้งคือเสีย ไม่ขึ้นสองครั้งก็คือเสียเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเขาวัด
ครั้งแรก
ทีนี้ดูก่อนนะตอนเนี้ยเขามิเตอร์สีแดงจับที่ขั้วนี้นะ สีดำจับที่ฝั่งนี้นะแล้วเรามาดูว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นเอามือคุณบังแล้วเขาจะเห็นไหมเนี่ย
โทษจ้ะ มาทางนี้ ปึ๊บ ไม่ขึ้น
ครั้งที่หนึ่งเอายังไงเอายังไง
ขึ้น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 จานขึ้น
มันขึ้นเด็กคุณแตะมาโดนสองคู่เดี๋ยวผมจะจับให้มา เดี๋ยวครูจะช่วยจับนะ
มันขยับ ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้น
ขึ้นนะทีนี้สลับสายวัด โอ้ลำบากแท้นอ
อะไรนะ ก็ไม่ยังบังอ่ะไม่ขึ้น
สลับสายวัดแล้ว
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นมันก็จะเข้าเกณฑ์ที่ครูบอกเป็นพื้นฐานก่อนว่าถ้ามันดีมันจะต้องขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้ง
ไม่ขึ้นหนึ่งครั้ง
เมื่อเราสลับสายวัด ไดโอดตัวนี้ดีอยู่นะดีอยู่ ทีนี้ครูสมมุติต่อครูกลับมาที่เดิมนะ สมมุติไดโอดตัวเนี้ยมันเสีย มันไม่ยอมให้ไฟเนี่ยไหลผ่านตามปกติ แล้วมันก็ยังเสียบคาอยู่ในช่องเนี้ยอยู่ตามปกติอย่างเงี้ย แล้วรถคันเนี้ยมันก็สตาร์ทมือไม่ได้ไม่ทำงานไฟเกียร์ว่างก็ติด แล้วคุณก็ทำอะไรครับมันไม่ติดใช่เปล่าฉันก็เปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทหรือคุณจะเรียกว่าไดสตาร์ทก็แล้วแต่ เปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทเปลี่ยนสวิตช์กดสตาร์ทเปลี่ยนมันไปเรื่อยเปื่อยเลยครับเปลี่ยนจนกระทั่งอะไรครับสายไฟยกชุด เพราะเวลาเราเปลี่ยนสายไฟยกชุด เขาไม่ได้ขายไดโอดแถมถูกไหมฮะคุณต้องไปซื้อไดโอดต่างหาก ครูเคยเบิกมาใช้สอนประกอบการสอนนักศึกษาของโซนิกเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย เกือบ500 บาท5 ตัวสมมุตินะปัดเป็นเลขกลมๆกันก่อนตัวละ500แล้วคุณก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือมันเสียมันเช็คยังไง เพราะคุณจะเอาแต่อะไรครับกระดาษหนึ่งแผ่นเฉลยว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสีอะไร คุณก็เปลี่ยนไปเลยครับยันสายไฟชุดมอเตอร์สตาร์ทปุ่มกดสตาร์ทสวิตช์กุญแจเปลี่ยนหมดเลย ไม่ติด แต่พอคุณเอารถคันนี้มาให้ครูตรวจสอบ โอ้โหเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปหมดละไม่ติดเลยครูก็ไปนั่งศึกษาวงจรกันดูวงจรอ๋อ ในวงจรตัวเนี้ยสตาร์ทมือเนี่ยมันมีไดโอดเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วครูก็ไปถอดไดโอดออกมา แล้วครูรู้ได้ไงว่าเป็นไดโอดตัวนี้ เป็นไงฮะ รอบตัดเลยไหมเบิ้ลตัดสับระเบิดตดอะไรไม่รู้นะฮะ
สุด
แถวนี้แม่งเถื่อนครับแถวนี้แม่งเถื่อนนะฮะ แล้วครูรู้ได้ไงอ่ะว่ามันเป็นไดโอดตัวนี้ก็บอกแล้วไงว่าถ้าเราดูวงจรเป็น ในวงจรมันจะบอกเลยว่า ไดโอดตัวเนี้ยมันเกี่ยวเนื่องกับสายไฟของวงจรนี้มีสายไฟสีอะไรมา แต่ถ้าเกิดคุณเอาอย่างที่ครูบอกอ่ะเนี่ยผมอยากได้อย่างเงี้ยหนึ่งแผ่น
โอ้โห
แต่คุณก็ไม่รู้ครับ มันคงไม่มีคนไหนเรามาเฉลยให้ทุกจุดทุกตัวหมดนะครับ นะ แต่ถ้าเกิดคุณดูวงจรเป็น วงจรมันฟ้องมันบอกครูก็ไปตรวจสอบแล้วเขาบอกว่าในวงจรที่เกี่ยวกับสตาร์ทมือรถคันนี้ สายที่เกี่ยวข้องกับไดโอดเนี่ยคือเขียวอ่อนคาดแดง นะกับสายสีเขียว
รวน
สีเขียวคาดแดง เขียวอ่อนคาดแดงนะกับเขียวคาดแดงนะครับคนละสีกันนะเขียวอ่อนกับเขียวนะครับ เขียวอ่อนคาดแดงกับเขียวคาดแดง ครูก็อ๋อนี่คือไดโอดตัวนี้เพราะเราดูจากวงจรมาละ พอเราดูจากวงจรมาเสร็จปั๊บ เราก็ทำไมครับจัดการดึงไดโอดตัวนี้ออกมา ปั๊บ พอดึงออกมาเสร็จปุ๊บ ก็ไปโอ้โทษนะครับมือครูปัดไปโดนกล้อง ก็ไปเข้าสู่ขั้นตอนทำไมครับตรวจสอบไดโอดอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่ ปรากฏว่าพอเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ย สมมตินะนิ้วชี้ครูเนี่ยแทนสายวัดสีแดงแต่ที่ขั้วนี้ก่อนแดงดำไม่ขึ้น ครูก็สลับสายวัดเอาแดงมาอยู่ฝั่งนี้เอาดำมาอยู่ฝั่งนี้ไม่ขึ้น ก็แสดงว่าไดโอดตัวนี้มันทำไมครับมันเสียมันพัง ร้านลุงปุ้ยเปลี่ยนสายไฟมายกชุดมอเตอร์สตาร์ทรีเลย์แบตเตอรี่สวิตช์กดสตาร์ทเปลี่ยนหมดเลยหมดไปตั้งหลายพันหมดไปเป็นหมื่นแล้ว ไม่ติด เอามาที่โรงเรียนครูพรเทพมาทำไมครับมาเช็คเฮ้ย ไดโอดตัวนี้เสีย อุ้ยมันจะเสียได้ไงครูร้านลุงปุ้ยเขาเปลี่ยนมาทั้งคันแล้วมันยังไม่ติดเลย ไอ้นั่นมาร้านลุงปุ้ย ไอ้นี่มันที่โรงเรียน โรงเรียนจะทำอะไรเนี่ยโรงเรียนมันต้องมีหลักวิชาต้องมีความรู้พื้นฐาน มันต้องอ่านวงจรตรงนี้ได้ นะฮะ อ่ะพออธิบายเสร็จปุ๊บ ก็ไปซื้อไดโอดไปเบิกไดโอดมา พอเราเอาไดโอดตัวนี้ใส่กลับเข้าไป มันบังคับใส่นะไม่ต้องกลัวใส่ผิด ใส่กลับปั๊บ เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยไปเปิดสวิตช์กุญแจใหม่ เปิดสวิตช์กุญแจ เห็นไหมหลอดไฟเกียร์ว่างก็ติดเหมือนเดิมอ้าวสตาร์ทมือ ดับเครื่องครับ ครูขออนุญาตตั้งเหมือนเดิมนะอันนี้ไม่ว่านะขยับไปขยับมาประกอบการอธิบาย นะ อยากได้ใช่ไหมจริงๆอยากได้อย่างเงี้ยคือครูให้ไปเลย เฉลยเนี่ย
ให้ไปเลย
แล้วครูไม่เหนื่อยด้วยคือครูไม่ต้องมานั่งอธิบายเลย หลายๆคนจะโอ้โหครูแม่งเก่งนะทำอย่างนี้ได้ถ้าครูที่ดีและครูที่เก่งเนี่ย เขาต้องยอมเหนื่อยเพื่อลูกศิษย์ครับ ต้องมาสอนเขาอย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยสอนให้เขาดูวงจร เพราะการดูวงจรเนี่ยมันได้อะไรครับมันได้ดูวงจร ได้เห็นสัญลักษณ์ว่าสัญลักษณ์ตัวเนี้ยแทนอุปกรณ์อะไร ได้อ่านภาษาอังกฤษพื้นฐาน แล้วเอาโค้ดภาษาอังกฤษพื้นฐานเนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเฉลยแบบนี้ กูก็อ่านเลยครับ
ได้อันเดียว
อันนี้ของเดี๋ยวครูเอาของ Honda กันละกัน เอา Yamaha Nouvo นะ Yamaha Nouvo MX คอยส้ม orange เอ้ารู้ละสายคอยส้ม orange แล้วคอยมาจากไหนอ่ะ คอยก็ต้องออกไปจากอะไรครับกล่อง CDI ไปหาคอยใช้สายสีส้มอย่างเงี้ย เขาชอบอย่างนี้ ครูไม่เหนื่อยเลย สมมุตินะครูก็ทำไมครับไปดูรถมาสัก20รุ่นไอ้รุ่นที่มันฮิตฮิต แล้วครูก็นั่งทำอย่างเงี้ย20รุ่น ครูไม่เหนื่อยเลยเหนื่อยครั้งเดียวครับดูแล้วพิมพ์ออกมาปั๊บ โอ้โหครูแม่งเก่งอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ได้นี่ไป20แผ่นแต่เวลารถมีปัญหาที่มันนอกเหนือจากนี้ อ่านวงจรไม่เป็นไปต่อยอดไปพัฒนาตัวเองไม่ได้ ครูอยากจะทำการค้าครับครูบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยวเอานี้ไหม เดี๋ยวครูไปนั่งไล่มาให้แล้วครูขายเราแผ่นละ10 บาท10 แผ่นก็100 20 แผ่นก็ได้ไหมครับ200นักเรียนทุกคนมาเรียนกับครูต้องซื้อนะ สบายเลยใช่ป่ะครับ เงินเดือนก็มีอยู่แล้วขายตรงนี้อีกรวยไหมครับเนี่ย
รวย
โอ้โหรวยเลย
รวยเห็นเห็น
นะ ถ้าคิดจะเป็นครูอ่ะต้องทำเพื่อลูกศิษย์ เหนื่อยก็ต้องยอมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูประกอบด้วยว่าลูกศิษย์คนนั้นเนี่ย เขาเป็นบัวประเภทไหนด้วย ถ้าเขาเป็นบัวปิ่มน้ำบัวใต้น้ำบัวจมน้ำอยู่โอเคพวกนี้ก็ยังสอนได้แต่ ไปเจอบัวใต้ขี้เลนก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ นะฮะแต่ถึงแม้เขาจะเป็นบัวใต้ขี้เลนถ้าเรามีจิตใจเป็นครูจริงๆมันก็ต้องทำไมครับ
สอนได้
ก็ต้องสอนเขาให้เต็มที่เขาจะรับได้มากน้อยแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของตัวเขาด้วย นะ นั้นก็จะได้เข้าใจนะครับว่า ลำพังแค่ไดอูดโอ้ยไม่ใช่ครับไดโอดตัวเดียว ใช่ไหม
เครื่องไม่ติด
ยังทำให้มันมีปัญหาได้เลยสตาร์ทมือไม่ติด
แล้วนี่ต้องห้า
แล้วเนี่ย พวกเรามาชุมนุมอยู่ตรงเนี้ยตั้ง5ตัว แล้วเกิดมันมีปัญหาขึ้นมา นี่เลยหาอาจารย์พรเทพเลย ครูครับรถตาลไม่ติดเป็นที่อะไรครับอ๋อ ครูก็อ่านแล้วครูก็ทำไมครับสไลด์เลยผ่านไปก็แล้วกัน นะเพราะบอกแล้วว่าจุดประสงค์ของครูคือสอนให้รู้ ให้เอาไปแก้ไขให้เอาไปประกอบอาชีพ เขาไม่ได้จ้างครูมาตอบคำถามแบบศิลานีครับ นะฮะไม่ใช่ ชัดเจนนะครับตรงนี้5ตัว นั้นก็หวังว่านะครับ ความรู้ที่ท่านได้จากแค่ไดอูดตัวเดียวอ้อไม่ใช่ไดโอดตัวเดียวเห็นไหมครับ มันก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดได้ มาเรียนรู้ช่องครูได้ศัพท์เทคนิคที่ถูกต้อง ได้ความรู้ที่ถูกต้อง ถามว่าครูแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหมถ้าขับไปไดโอดมันเสีย ถ้าเรารู้จริงนะครับมันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ แต่พอแนะนำไปเสร็จปุ๊บ จะมีประเด็นต่อครับ
มีประเด็น
ซ่อมชั่วคราว
ใช้
ใช้ชั่วโคตร นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ